สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับคุณผู้งไงสกายล์นะครับกับท่าทางการแสดงกรประกอบเพลงในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับการแสดงชุดนี้นะครับเป็นบทประพันธ์ของคนตรีหลวงจิตวัฒการนะครับแต่งไว้ตั้งแต่ประมาณปีพุทธศักราช2497นะครับสำหรับการแสดงในครั้งนี้นะครับผมก็ปรับท่าทางเพื่อให้เหมาะสมกับนักเรียนที่ผมกาลังสอนอยู่นะครับถ้าอย่างไรก็ไปรับชมนะครับแล้วก็ลองนําไปใช้นะครับในน้ามีปลา ดินของเรานั้นแสนอุดมสมบูรณ์บ้านเมืองรา,าบคา,าบานุภาพ่อคุนรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทย,ยไพศาลสร้างธรรหน้าไรทั่วแฝนแดนไทยเราไทย พืชผลตา่างๆร้วนงามตราการในน้ำมีปลาในนามีข้าวแผ่งดินของเรานั้นแสนดีดมสมบูรณ์บ้านเมืองลาบข้าวเนอนุภาพข้อคุณรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทยไหศสารสร้างบา้าน จัวทุกทินทานจุงวัวไปข้าที่มาไปขาย่วงลาทั้งลาให้อยู่เป็นสุขสำราญในน้ามีปลาในนามีข้าวแผ่นดินของเรานั้นแสงอุดมสมบูรณ์บ้านเมืองลาบ้า ให้ชาติไทยภพศาลวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้จาเป็นจะต้องอสังเกตนะครับก็เรื่องของการใช้แขนใช้ไหล่ใช้ข้อศอกนะครับใช้ศอกเป็นจุดหมุนนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือใช้หัวไหล่เป็นจุดหมุนแบบนี้นะครับก็ต้องสังเกตดีๆนะครับแล้วก็นำไปใช้สงสัยตรงไหนถามได้ที่ข้างล่างนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้แหละครับ <Okay. S 1> สวัสดีครับ